สงข่าววันเมื่อเนี้ยมาทบทบกันในแง่ไหนกันเนาะไล่ไล่เปิดโพดีตามในเฟสบุ๊กในกันเนาะวันนีเมื่อเนี้ยก็มาทบทบกันแง่ไหนกันเนาะมาด้วยส้ำกันในกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ไปอันส่งข่าสัมภาษณ์ในที่เซ็กซ์กันเนาะเดี๋ยวก็มาเปิดโพดีตามในเฟสในกันเนาะดังเช่นเราก็มาที่เฟสเทากันเนาะ ขมาที่เพราเยากเข่าวการตีผู้ฟายเอากันเนาะเข่าวการตีผู้ฟายเอาก็ขามัดตีในกันเนาะเขามาทตีสามตุ่มในกันเนาะเยาก็ขามาที่ตีหมักตาในกันนะตุ้ยมาตุ้ยตีหนักตาเนี่ยดูในมุมมองของในกันเนาะมันตีเป็นติดตามนี่ยติดตามนี่มันตีเป็นไว้จังในกันเนาะเพราะว่าเขาไปเลยเปิดในตีเปลี่ยนกันในมันตีมีเพื่อนเป็นเพิ่มในกันเนาะ เพื่อนเพิ่มเป็นเพื่อนเ่ยครับเนาะเพราะกันในมันติมีว่าเพื่อนเด่นเพื่อนยเกาะวพราะผู้ย่านเดียวกันในมันติติดตามเลยครันเนาะปลี่นปุ่มเป็นเพื่อนเด่นเพื่อนมาเป็นปุ่มเพื่อนปุ่มติดตามเลยครันเนาะยเกาะออกในมุมว่างเลยครันเนาะยเกาเข้ามาติ ข้อมาตีสามขีดนี่ค่ะเนาะข้อมาตีสามขีดต้งเนดินะเลื่อนลงมา,นะา,ามค่ะเนาะแล้วก็เข้อมาตีเสถิงค่ะเนาะข้อมาตีสถิสงยงแล้วก็ทางลัดไปดังทางลัดไปการดังค่าคัมเป็นสันโตอันเป็นทางหปากโซ่นะะนะี่ค่ะเนาะแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบการดังค่าคัมเป็นสันโต ที่สำคัญนี่ค่ะเนาะเป็นบักสร์เฮ้หังหัวใจนี่ค่ะเนาะยาวกาะมาด้วยพ่ะขึ้นเรือลงมาค่ะเนาะวีทีคนอื่นจะค้นหาคุณบนเพชรปุกนี่ค่ะเนาะอันมีฮังมันพีรู้นี่ค่ะเนาะเขาเียนเนี่ค่ะเนาะย่อก็เข้ามาในนีก็นี่ค่ะเนาะ อันเป็นดั้งเนื้อในให้เขาเปลี่ยนเป็นเพราะมันเป็นห้างกำไพ่ในให้เขาเปลี่ยนเป็นเพื่อนของเพื่อนให้มันเป็นก้นสามก้นในขนะให้มันให้เขามาเปลี่ยนเป็นก้นสามกยนในขนะเหมือนตั้งแดงเด็เป็นห้างกำไพยในขนะแล้วก็ให้เขามาเปลี่ยนเป็นให้เขามาลลยเปลี่ยนเพื่อนของเพื่อนในขนมก้นสามก้ในขนมแล้วก็เลกขนะถัดไปในขนมแล้วก็เล็กถงค่ะ ย่กอถัดไปค่ะเนาะย่อกอดตรวจสอบหัวข oh, ้ออื่นนี่ค่ะเนาะออกมาค่ะเพราะว่าเขาฝุ่ยย่อเนี่ก็เข้ามาในเพจรพุกกะค่ะเนาะเข้ามาในเพจรพุกเกะย่อก็เข้ามาด้วยค่ะเนาะเข้ามาในฝ่ายค่ะเนาะเข้ามาในฝ่ายเอาเท้าย่อก็เข้ามาด้วยทีนี่ค่ะเนาะทีสาม่มลำลำในขนะดติดเสียงนี่ค่ะเนาะย่อก็เข้ามาด้วยทีหมักตาในเท้านี่ก็ ดูในมุมมองของเด็กนะเนาะเ่็กะติดตามเด็กนะเนาะเพราะว่าเขาไปฝุึกในมันจะเป็นสอนสอนเด็ค่ะเนาะเพิ่มเป็นเพิ่มเด็กนะเนาะกันในมันจะเป็นอันนี้อันนั้นคันเนาะอันนี้นก็เพราะว่าเขาเอาฝึกผู้ติดตามยาเยอะเด็กก็มันจะเป็นซึ่งเด็กนะเนาะมีหนังในคลิปขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันส่งกัาให้เสจกันเด็กกะ ก็วันนาวันตามาสังวันมีสังใหม่ๆในก็ตีมาลาน to ี่เด <Paulo> ้ก็เขากันไปส่งค่ะ